ฝ่ายยาเบสเป็นผู้ที่มีเกียรติกว่าพี่น้องทั้งหลายของเขา มารดาของเขาเรียกชื่อเขาว่ายาเบส กล่าวว่าเพราะเราคลอดเขาด้วยความเจ็บปวด ยาเบสทูลพระเจ้าของอิสราเอลว่า ขอพระองค์ทรงอวยพรแก่ข้าพระองค์และขยายเขตแดนของข้าพระองค์ และขอพระหัตถ์ของพระองค์อยู่กับข้าพระองค์ และขอพระองค์ทรงรักษาข้าพระองค์ให้พ้นจากเหตุร้าย เพื่อไม่ให้ข้าพระองค์เจ็บปวดใจกาย และพระเจ้าทรงประทานตามที่เขาทูลขอ พี่น้องคำอธิษฐานของยาเบสเนี่ยเป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางนะคะ แล้วก็มีหนังสือที่ตีพิมพ์ขาย มีหนังสือเล่มหนึ่งที่ขายดีที่สุดนะคะ เป็นคำอธิษฐานของยาเบสนะคะ ซึ่งจะสอนหลักการในเรื่องของคำอธิษฐานของเขานะคะ แต่อาจจะมีบางคนที่ไม่ค่อยได้รู้จักชื่อยาเบสนะคะ นอกเหนือจากว่า จากที่เขาเป็นสายตระกูลจากยูดาห์แล้ว พระคัมภีร์บอกว่าเขาเป็นคนที่มีเกียรตินะคะ แต่ว่าแม่ของเขาเนี่ยได้ตั้งชื่อเขาว่ายาเบส ซึ่งหมายความว่าทุกข์ใจหรือเป็นผู้ที่สร้างความเศร้าโศก เนื่องจากว่าการคลอดยาเบสออกมานั้นนะทำให้แม่ของเขาเกิดความเจ็บปวดอย่างมากนะ เพราะฉะนั้นในคำอธิษฐานของเขายาเบสร้องทูลต่อพระเจ้าสำหรับการปกป้องสำหรับการอารักขาและการอวยพรนะคะเป็นการเล่นคำนะคะยาเบสซึ่งชื่อของเขาแปลว่าผู้ชายแห่งความเศร้าโศก แล้วก็ขอให้พระเจ้าปกป้องเขาไว้ให้พ้นจากความเศร้าโศก ที่ชื่อของเขานั้นทำให้มีความหมายถึงคำพยากรณ์นะคะเพราะฉะนั้นถ้ายาเบสยังคงใช้ชื่อนี้ต่อไปโดยไม่มีการอธิษฐาน ชื่อของเขาก็จะเป็นคำพยากรณ์ถึงชีวิตของเขาเองว่าเป็นคนที่นำความเศร้าโศกไปให้กับคนอื่น หรือชีวิตมีแต่ความเศร้าโศกแล้วก็ทุกข์ระทมนะซึ่งไม่มีใครอยากจะ ติดยึดหรืออยู่กับความหมายของชื่อ ซึ่งมันไม่สามารถที่จะแก้ไขได้นะคะแต่ขอบคุณพระเจ้าที่ยาเบสไม่ได้ท้อใจแล้วก็ไม่ได้หมดหวัง แต่เขาระลึกถึงพระเจ้าของอิสราเอลนะ เขานึกถึงพระเจ้าและรู้ว่าพระเจ้าสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาได้ ชื่อของเขาซึ่งแม่ของเขากำหนดเป็นคำพยากรณ์ให้กับชีวิตของเขานะมันสามารถที่จะถูกถอดถอนได้โดยพระเจ้าผู้ซึ่งมีฤทธิ์อำนาจที่เหนือกว่า เพราะฉะนั้นในพระคัมภีร์นะคะพงศาวดาร ก็ได้พูดถึง คำอธิษฐานขอของยาเบสซึ่งมีอยู่สี่หัวข้อนะคะก็คือสิ่งแรกท่านขอการอวยพรจากพระเจ้านะคะ ยาเบสยอมรับว่าพระเจ้าของอิสราเอลเนี่ยเป็นแหล่งที่มาของพระพรทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้นเขาขอพระเจ้าสำหรับพระคุณของพระองค์เพราะฉะนั้นจึงไม่มีข้อสงสัยเลยว่าคำทูลขอแบบนี้อย่างน้อย มันถูกต้องแล้วก็ตรงตามพระสัญญาของพระเจ้าในการที่จะอวยพรให้กับลูกหลานของอับราฮัมนะคะเพราะฉะนั้นเราเองคือเชื้อสายของอับราฮัมนะคะซึ่งอับราฮัมเป็นผู้ชายคนที่พระเจ้าบอกว่าเราจะอวยพรเชื้อสายของเจ้า ดุจดังเม็ดทรายในทะเลนะคะแล้วก็เราก็ถือว่าฝ่ายวิญญาณเป็นทายาทนะคะที่มาจากอับราฮัมด้วยเช่นเดียวกันเป็นทายาทที่มีสิทธิในการรับพระสัญญานี้เช่นเดียวกันนะคะ ในประเด็นที่สองที่ยาเบตขอก็คือขอพระเจ้าขยายเขตแดนของท่าน ยาเบตอธิษฐานเพื่อที่เขาจะมีชัยชนะและมีความมั่งคั่งและในทุกสิ่งที่เขาทำ และชีวิตของเขาจะถูกกำหนดไว้ให้เกิดผลนะคะมีการขยายเขตแดนมีความเจริญก้าวหน้านะคะในทุกๆทางที่เขาทำพระเจ้าก็จะขยายเขตแดนของเขาออกไปถ้าเขาทำการค้าพระเจ้าก็ ขยายเขตแดนการค้าของเขาออกไปอีกนะคะไม่ว่าทำอะไรก็คือพระเจ้าอวยพรให้เกิดผลที่มากขึ้นและมากขึ้นนะคะ ในข้อที่สามก็คือ ยาเบตอธิษฐานขอการทรงสถิตของพระหัตถ์ของพระเจ้าขอพระหัตถ์ของพระเจ้าสถิตอยู่เหนือข้าพระองค์นะคะอันนี้คือวิธีการของยาเบต ที่ขอคำแนะนำที่มาจากพระเจ้า แล้วขอความเข้มแข็งของพระองค์ไม่ว่าจะเจออะไรก็ตามสิ่งที่ยากสิ่งที่ลำบากนะคะเขาขอที่พระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์สถิตอยู่กับข้าพระองค์หมายถึงขอการทรงสถิตอยู่ของพระเจ้าไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามพี่น้องถ้าเราอยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้าไม่มีอะไรเลยที่จะยากนะคะพระวิญญาณของพระเจ้าสามารถนำเราฝ่าฟันแล้วก็สามารถผ่านทุกอุปสรรคปัญหาไปได้นะคะในพระวจนะของพระเจ้าบอกว่า ไม่ใช่ฤทธิ์ไม่ใช่แรงแต่เราแข็งแกร่งด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องการการทรงสถิตของพระวิญญาณเพื่อเราสามารถจะทำงานทุกอย่างได้ง่ายการใช้ชีวิตประจำวันนะคะเราก็ต้องการพระวิญญาณบริสุทธิ์เมื่อเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์จะทรงสำแดงความล้ำลึกให้กับเราได้เห็นพระองค์ทรงสำแดงสติปัญญาให้กับเรานะคะ ซึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยทำให้ชีวิตของเราเนี่ยแตกต่างจากคนในโลกนี้นะคะ หรือถ้าคริสเตียนที่ไม่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์เราก็จะดำเนินชีวิตด้วยความพยายามของเนื้อหนังของตัวเองซึ่งจะจบท้ายด้วยความเหน็ดเหนื่อยแล้วก็ความลำบากนะคะ แต่ถ้าเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์เราพึ่งพาพระองค์เราอยู่ในการทรงสถิตของพระองค์ พระวิญญาณบริสุทธิ์จะทำให้เราสามารถเดินในการอัศจรรย์ของพระเจ้าได้พระองค์ทรงสามารถช่วยให้เรามีความเชื่อที่เกินอัศจรรย์ได้นะคะพระองค์สามารถช่วยเราให้ทำสิ่งที่ยากมากได้นะคะสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ยาเบตทูลขอจากพระเจ้านะคะเพื่อจะอยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้าเพื่อท่านจะสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ ประเด็นที่สี่ก็คือขอการปกป้องนะยาเบตบอกว่าขอพระองค์ทรงป้องกันเขานะให้พ้นจากเหตุร้ายทุกอย่างพี่น้องเหตุร้ายนั้นเป็นเหตุร้ายที่เราอาจจะเผชิญด้วยตัวเองนะคะหลายครั้งเราอาจจะแบบสมมุติว่าเดินทางแล้วก็เจอเหตุร้ายอุบัติเหตุหรือเหตุที่ไม่คาดคิดอะไรอย่างเงี้ยนะนั่นคือเหตุร้ายที่มันเข้ามาหาเราแต่ยังมีเหตุร้ายอีกอย่างหนึ่งซึ่งเราก็ต้องอธิษฐานในการปกป้องเหตุร้ายนี้ด้วยคือการที่เราจะนำเหตุร้ายไปถึงคนอื่นนะคะอย่างเช่นเราอาจจะทำให้คนอื่นเสียใจโดยไม่รู้ตัว เราอาจจะเป็นต้นเหตุความบาปที่ทำให้คนอื่นนั้นรับผลกระทบไปด้วยนี่คือยาเบตอธิษฐานป้องกันทั้งสองด้านนะคะเพื่อที่เขาจะไม่นำความทุกข์ใจมาจากคนอื่นสิ่งนี้ทำให้ยาเบตกลัวนะคะเนื่องจากชื่อของเขานะคะคือการนำความเศร้าโศกไปที่คนอื่นเพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือบาดแผลสำหรับยาเบตมากเลยเพราะฉะนั้นเขาป้องกันนะคะบอกพระเจ้าว่าขอพระเจ้าปกป้องเขาให้พ้นจากอันตรายทุกอย่างเพื่อที่เขาจะไม่ต้องเจ็บปวดใจกายนะคะความเจ็บปวดใจกายสามารถเกิดขึ้นได้เมื่อเราทำความเจ็บปวดให้กับคนอื่นด้วยเราจะรู้สึกผิดเราจะรู้สึกเจ็บปวดด้วยเช่นเดียวกันนะคะเราจะนำความเจ็บปวดมาในคู่ชีวิตของเราถ้าเราพลาดพลั้งทำบาปนะคะไม่ว่าบาปการล่วงประเวณีหรือบาปอื่นที่ส่งผลกระทบต่อครอบครัวนะคะนั่นน่ะคือการที่เรานำความเจ็บปวดไปสู่ผู้อื่นนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเราอธิษฐานขอการปกป้องให้พ้นจากสิ่งที่ชั่วร้ายเราขอพระเจ้าปกป้องเราทั้งสองทางนะคะจากการที่เราจะไม่เป็นความเจ็บปวดสำหรับผู้อื่นแต่ขอให้เราเป็นพระพรสำหรับผู้อื่น แล้วพระเจ้าปกป้องเราให้พ้นจากเหตุร้ายภายนอกทุกอย่างนะคะที่เราไม่ต้องพบกับอันตรายหรือเหตุร้ายใดๆที่มันไม่สมควรที่จะเกิดขึ้นนะคะในการปกป้องอันตรายนั้นสอดคล้องกับพระคัมภีร์มัทธิวบทที่หกข้อที่เก้านะคะซึ่งพระเยซูได้สอนสาวกนะคะในการอธิษฐานก็คือพระบิดาผู้ทรงสถิตอยู่ในสวรรค์ขอให้พ้นจากสิ่งซึ่งชั่วร้ายนะเป็นการอธิษฐานปกป้องผู้เชื่อที่จะให้พ้นจากสิ่งที่ชั่วร้ายทุกอย่างคือการทดลองที่อาจจะทำให้ตกหลุมพรางนะคะไม่ใช่ทุกคนที่พร้อมสำหรับการทดลองบางครั้งมารซาตานก็เอาการทดลองนี้เข้ามาซึ่งการทดลองนี้จะสอดคล้องกับความปรารถนาของเนื้อหนังนะคะอย่างเช่นเนื้อหนังของคนบางคนอาจจะมีความแบบอยากร่ำรวยอยากประสบความสำเร็จนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่มารซาตานนำมาล่อลวงก็อาจจะเป็นการที่หารายได้ได้ง่ายๆแต่มันไม่ถูกกฎหมายการที่หารายได้มาง่ายๆจนเหลือเชื่อแต่ในที่สุดแล้วถูกโกงนะคะในโลกนี้มีการล่อลวงในเรื่องของความโลภมากมายนะคะมันมีแพลตฟอร์ม หุ้นหรือว่า อะไรนะการลงทุนที่คุณลงทุนแค่นี้แต่ได้รับผลกำไรตอบแทน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามีสติปัญญาพี่น้องเราจะมองออกว่าไม่มีอะไรที่ให้ผลตอบแทนขนาดนั้นต่อเดือนนะคะเพราะว่าธนาคารก็ยังให้ไม่ถึง ถ้าสมมติว่า มีคนมาชักจูงเราให้ทำแบบนี้เราควรจะดูว่าแล้วเขาเอาเงินของเราไปลงทุนอะไรนะคะ บางคนอาจจะบอกว่าก็เขาเอาไปเล่นหุ้นให้เรานะคะ ธรรมชาติของตลาดหุ้นมันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่เสมอเพราะฉะนั้นการที่การันตีเราเดือนละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันจึงเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นการเล่นหุ้นอาจจะได้ผลกำไรมากที่สุดแต่มันไม่สามารถเจาะจงได้ว่าเราจะได้เดือนละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกเดือนเพราะว่าหุ้นมีขึ้นมีลงนะคะหรือเอาไปลงทุนอะไรบางคนบอกว่าเอาไปลงทุนซื้ออสังหามาเรโนเวทแล้วก็ขายพี่น้อง เขาจะต้องขายให้ได้ทุกเดือนเพื่อให้ได้เงินขนาดนั้นซึ่งมันก็เป็นไปไม่ได้อีกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องอย่ามองเห็นความ เงินทองจนตาโตจนลืมคิดแล้วก็มองว่าโลกนี้มันสวยหรูเหลือเกินนะคะให้มองลึกกว่านั้นนะคะเพราะว่าคนที่โลภก็จะตกเป็นเหยื่อนะคะนี่คืออันตรายสิ่งที่มารซาตานได้ล่อลวงเราจากเนื้อหนังของความโลภนะคะของมนุษย์เองเพราะฉะนั้นเราอย่ารักเงินทองมากกว่ารักพระเจ้านะคะบางครั้งก็อาจจะมีตังหงิดตังหงิดแหละว่ามันฟังดูแปลกๆเนาะแต่ก็เอาเพราะว่าโอ้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย คำว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนี่มันเข้าตาจนมองอะไรอื่นไม่เห็นนะคะจนไม่สามารถเห็นคำแนะนำของพระเจ้า คำว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนเนี่ยผลกำไรโอ้โหมัน มันทำให้แบบ เนื้อหนังเนี่ยมีกำลังมากจนฝ่ายวิญญาณเนี่ยถูกถูกกดลงไปเลยนะคะแล้วในที่สุดแล้ว <laughs> สิ่งนั้นก็จะสูญเสียไปนะคะสิ่งที่เคยคิดว่าจะได้เราจะไม่ได้เลยนะพี่น้องข้าพเจ้าเห็นมาเยอะแล้วว่าคนที่มีความโลภนะคะอยากจะได้มากๆตกเป็นเหยื่อเสมอนะคะแล้วมารกับซาตานก็รู้มันก็ใช้ตรงจุดนั้นแหละนะคะเป็นเหยื่อล่อเรานะคะเอาปลาเล็กมาตกปลาใหญ่แบบนั้นนะคะเพราะฉะนั้นให้เรามีสติปัญญาแล้วก็เดินในทางของพระเจ้าเดินด้วยสติปัญญานะคะแล้วก็ความเข้าใจที่มาจากพระเจ้า มันอาจจะฟังดู ไม่สมเหตุสมผลนะคะแต่ถ้าเป็นการแนะนำที่มาจากพระเจ้ามันจะเกิดผลดีสำหรับเราเสมอนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ยาเบตอธิษฐานเป้าหมายของยาเบตที่เขาอธิษฐานเพื่อเขาจะมีชีวิตที่เป็นอิสระจากความเศร้าโศกนะคะ จากชะตาชีวิตของเขาจากคำพยากรณ์ซึ่งเขาได้ถูกยัดเยียดให้ผ่านชื่อของเขานะเพราะฉะนั้น ยาเบสจึงอธิษฐานเพื่อเขาจะหลุดพ้นจากคำสาปแช่งนั้นเพื่อที่เขาจะมีชีวิตที่เป็นอิสระจากสิ่งที่กำหนดชีวิตของเขานะคะแล้วก็ตามที่พระคัมภีร์บอกก็คือว่าโอ้พระเจ้าพระเจ้าฟังแล้วก็ตอบคำอธิษฐานของยาเบสนะคะทำให้เขาเป็นคนที่มีเกียรติมากในท่ามกลางบรรดาพี่น้องของเขานะคะคำอธิษฐานของยาเบสเป็นคำอธิษฐานที่ถ่อมใจนะคะเหมือนกับคำอธิษฐานของโซโลมอนที่ขอสติปัญญานะคะด้วยความถ่อมใจเพราะว่าเพื่อผลประโยชน์สำหรับผู้อื่นเพื่อจะวินิจฉัยประชากรของพระเจ้าได้ คำอธิษฐานของยาเบสเป็นคำอธิษฐานที่จริงจังนะคะสำหรับการได้รับพระพรแล้วก็การที่เขาคาดหวังจะได้รับคำตอบหรือความชื่นชมยินดีนะคะที่เขาได้คาดหวัง เพราะฉะนั้นยาเบสนะคะในที่สุดเขาก็หลุดพ้นจากความเศร้าโศกนะคะเพราะว่าพระเจ้าตอบคำอธิษฐานของเขาและเขามีชัยชนะอยู่เหนือชื่อของเขาเองนะคะคำอธิษฐานของยาเบสมีชัยชนะอยู่เหนือชะตาชีวิตของเขานะคะ เพราะนั้นพี่น้องคำอธิษฐานของยาเบสจึงเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะสำหรับเราที่เราควรจะให้การอธิษฐานเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตของเรานะคะ เราจะมองไปที่พระเจ้านะคะเวลาที่เรามีปัญหาหรือทุกๆวันของเราในการดำเนินชีวิตอาจารย์เปาโลบอกว่าเมื่อเรามีความสุขเราก็ควรสรรเสริญพระเจ้าเราควรขอบคุณพระเจ้าเมื่อเรามีความทุกข์เราก็อธิษฐานต่อพระเจ้าร้องทูลต่อพระเจ้าเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วคือ เราควรจะใช้เวลาอยู่ในการทรงสถิตและอยู่ในการเชื่อมต่อกับพระเจ้าอยู่เสมอนะคะเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะต้องการความช่วยเหลือเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นเราอธิษฐานล่วงหน้าไว้เสมอนะคะ เพื่อที่เราจะอยู่ในพระคุณการพึ่งพาและการทรงสถิตของพระองค์เสมออย่าให้ท่อพระคุณของพระเจ้านั้นขาดหายไปจากชีวิตของเรานะคะแล้วการเชื่อมต่อท่อพระคุณคือการที่เราให้พระเจ้านั้นอยู่ในชีวิตของเราเสมอทุกเรื่องทุกอย่าง บางคนอาจจะอธิษฐานแค่ช่วงเวลาเฝ้าเดี่ยววันละหนึ่งชั่วโมงนะคะบางคนอาจจะอธิษฐานแค่เฉพาะว่าเวลาที่มีปัญหาก็อู้อธิษฐานต่อพระเจ้าแต่เวลาที่ชีวิตมีความสุขฉันก็ออกไปหลั่นล้าไม่ต้องพึ่งพระเจ้าแล้วพระเจ้าทุกสิ่งโอเคลูกไม่ต้องการความช่วยเหลือของพระองค์แต่เวลาที่ทุกข์โอ้พระเจ้าลูกต้องการความช่วยเหลือของพระองค์แล้วงานเข้าละเวลานี้งานเข้าลูกขอความช่วยเหลือของพระองค์นะ แบบนี้ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่เราควรมีต่อพระเจ้านะคะ พระเจ้าไม่ได้เป็นเพียงแค่ตู้ เอ ที เอ็ม ของเรานะคะเวลาต้องการอะไรก็มากดตึกตึกแล้วก็เสร็จแล้วก็ ไม่ได้สนใจจนกว่าที่จะมีความต้องการเข้ามาอีกนะพระเจ้าไม่ได้ต้องการความสัมพันธ์กับเราแบบนั้นนะแต่ว่าพระเจ้าต้องการมีความสัมพันธ์กับเราเนี่ยตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพราะว่าพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเรานะพระเจ้าอยู่ในใจของเราอยู่ในจิตวิญญาณของเรา เพราะฉะนั้นเราต้องให้เกียรติพระเจ้าตลอดเวลานะคะหลายสิ่งที่เราทำเราจะคิดว่าพระเจ้าไม่เห็นหรอก พี่น้องพระเจ้าเห็นนะเพราะว่าพระเจ้าอยู่ในเรานะเพราะฉะนั้นเราต้องถวายเกียรติแด่พระองค์ทุกทางแล้วก็มีความชื่นชมยินดีอยู่เสมอในการทรงสถิตของพระเจ้านะคะเพราะฉะนั้นการอธิษฐานของเรามันไม่ใช่แค่วันละแค่หนึ่งชั่วโมงนะหรือบางคนอธิษฐานเฉพาะแค่ก่อนกินข้าวแค่นั้นนะคะหรือบางคนก็อธิษฐานเฉพาะที่แบบมีเวลา ที่จะต้องการอะไรที่มาจากพระเจ้าพี่น้องการอธิษฐานชีวิตการอธิษฐานมันไม่ใช่แค่นั้นนะแต่ว่าเราต้องปฏิบัติต่อพระเจ้าเหมือนพระองค์เป็นเพื่อนของเราเป็นสหายสนิทของเรานะคะเราอาจจะไม่ต้องพูดออกมาจากปากแต่ในใจของเราเราคุยกับพระองค์ได้ตลอดเวลาโอ้พระเจ้าดูนี่สิโอ้ท้องฟ้ามันสวยจัง ดูนี่สิพระเจ้าดูนี่สิถึงแม้ว่าเราไม่มีอะไรจะขอจากพระเจ้าแต่เราคุยกับพระองค์ได้พี่น้องเพราะว่า เมื่อเรามีเพื่อนสนิทนะคะ กับเพื่อนสนิทของเรา เราอยู่ด้วยกันถ้าเราอยู่ด้วยกันตลอดเวลาเอายกตัวอย่างเช่นข้าพเจ้ากับสามีนะคะอยู่ด้วยกันยี่สิบสี่ชั่วโมงเจ็ดวันนะคะเจ็ดวันต่อหนึ่งสัปดาห์ก็คือตลอดเวลานะคะเราไม่ได้คุยกันตลอดเวลา แต่ เรา สื่อสารกันด้วย การมองหรือว่าการที่ เชื่อมความรู้สึกกันนะคะเพราะว่าเราอยู่ในสิ่งแวดล้อมเดียวกันนะเพราะฉะนั้นเรารับรู้การอยู่ของกันและกันได้เราอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องคุยกันตลอดเวลานะแต่เรารู้ว่าเราอยู่ที่นั่นนะคะด้วยกัน เช่นเดียวกันพระเจ้าต้องการให้เราตระหนักรู้ว่าพระองค์ทรงอยู่กับเราเสมอนะไม่จำเป็นต้องพูดกับพระองค์ก็ได้นะหรือบางครั้งพระองค์ก็ไม่ได้พูดกับเราแต่พระองค์อยู่ในเราให้เราตระหนักรู้ว่าพระองค์อยู่กับเราเสมอนะแล้วพร้อมที่จะช่วยเหลือเราตลอดเวลานะความช่วยเหลือของพระเจ้าพร้อมอยู่เสมอทุกเวลาพระเจ้าต้องการคุยกับเราพระองค์ต้องการให้เราได้ยินเสียงของพระองค์พระเจ้ากำลังจะบอกอะไรเรานะคะ ถ้าเราปล่อยให้ใจของเราห่างจากพระเจ้าไปสนใจอยู่กับสิ่งอื่นเราจะพลาดไม่ได้ยินเสียงของพระเจ้าเลยนะคะอันนั้นเป็นเหตุที่ทำไมเราต้องเฝ้าเดี่ยวเพราะว่าการเฝ้าเดี่ยวเนี่ยคือการที่เราแยกตัวออกมาจากสิ่งแวดล้อมนะคะแล้วก็มาเข้าห้อง อธิษฐานของเราซึ่งมันเงียบมันไม่มีใครรบกวนเรานะคะเพื่อที่เราจะได้ยินเสียงของพระเจ้า แต่เมื่อเราคุ้นชินกับตรงนั้นเราสามารถจะได้ยินเสียงของพระเจ้าตลอดเวลานะเพราะว่าพระเจ้าอยู่ในจิตวิญญาณของเราแต่เราจำเป็นต้องฝึกตัวเองว่า เราจะอยู่กับพระเจ้าตลอดนะเราฝึกตัวเองว่าพระองค์ทรงอยู่ในเราตลอดฝึกในการที่จะคุยที่จะนึกถึงพระองค์อยู่เสมอทุกอย่างคุยกับพระองค์ทุกเรื่องนะคะเหมือนที่เราคุยกับตัวเองนั่นแหละนะคะ เพราะฉะนั้น คำอธิษฐานของยาเบสก็หนุนใจเรานะคะว่าหนึ่งพระเจ้าสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้ อะไรที่มันกำลังจะเกิดขึ้นก็ตามเรารู้ว่าเมื่อเราอธิษฐานและติดสนิทกับพระเจ้าพระเจ้าสามารถปกป้องเราจากสิ่งเหล่านั้นได้เพราะฉะนั้นเราจะไม่อ่อนล้าในการอธิษฐานเราจะไม่ละเลยในการอธิษฐานในการที่จะปกป้องตัวเองนะคะสำหรับช่วงเวลาที่มันอาจจะฉุกเฉินแล้วเราอธิษฐานไม่ทันเพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องอธิษฐานแล้วก็ปกป้องตัวเองอยู่เสมอนะคะเพราะฉะนั้นอ่าข้าพเจ้าอยากให้พี่น้องนะคะเรามาอธิษฐานด้วยกันตามแบบอย่างคำอธิษฐานของยาเบสนะคะ ให้พี่น้องอธิษฐานนะคะเมื่อข้าพเจ้าอธิษฐานพี่น้องก็อธิษฐานตามแล้วบางช่วงเราอาจจะใส่ชื่อตัวเองไปเป็นการอธิษฐานที่ครอบคลุมนะคะสำหรับชีวิตของเราในแต่ละวันนะคะ พระบิดาเจ้าลูกขอบคุณพระองค์พระเจ้าสำหรับพระพรที่พระองค์ทรงจัดเตรียมไว้ให้กับเราในทุกๆวัน ลูกขอบคุณพระเจ้าสำหรับการเลี้ยงดูที่มากมายและพระสัญญาของพระองค์ที่เป็นจริงในชีวิตของลูก พระองค์เจ้าค่ะถ้าความเชื่อของลูกยังน้อยอยู่ ขอพระองค์ทรงเพิ่มความเชื่อให้กับลูกเพราะว่าความเชื่อก็เป็นพระคุณที่มาจากพระองค์พระเจ้าลูกต้องการจะมีความเชื่อที่เป็นความเชื่ออัศจรรย์ที่สามารถพลิกโลกใบนี้ได้เป็นความเชื่อที่พลิกสถานการณ์ได้และลูกเชื่อในพระวจนะของพระองค์ว่า ถ้อยคำความเชื่อแค่เมล็ดมัสตาร์ดสามารถที่จะเคลื่อนภูเขาไปข้างหน้าได้พระองค์เจ้าค่ะลูกรู้ว่าความเชื่อนั้นสามารถเชื่อมต่อกับพระคุณของพระองค์ได้ความเชื่อของลูกเชื่อมต่อกับพระคุณของพระองค์ให้ทำงานในมิติของฝ่ายวิญญาณพระเจ้าและลูกขอบคุณพระองค์สำหรับสิทธิอำนาจและสิทธิในความเป็นลูกกับพระองค์ เพื่อลูกสามารถจะอธิษฐานแล้วทูลขอต่อพระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์ได้พระองค์ผู้ทรงควบคุมจักรวาลและดวงดาวให้เคลื่อนไปในระบบของมันพระองค์ทรงยิ่งใหญ่ขนาดนั้นแต่พระองค์ทรงให้สิทธิกับลูกในการที่ลูกจะอธิษฐานทูลขอกับพระเจ้าองค์พระผู้สร้างพระเจ้าและลูกอธิษฐานขอบคุณพระองค์ขอพระเจ้าอวยพรลูกในวันนี้พระองค์เจ้าค่ะอวยพรลูกในวันนี้ในทุกสิ่งที่พระองค์ทรงจัดเตรียมไว้ให้ลูกขอรับไว้ด้วยความเชื่อลูกขอรับความมั่งคั่งบริบูรณ์ชีวิตที่ครบบริบูรณ์ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นสุขภาพไม่ว่าจะเป็นครอบครัวไม่ว่าจะเป็นสันติสุขความชื่นชมยินดีไม่ว่าจะเป็นการงานธุรกิจทุกอย่างพระเจ้าลูกขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงอวยพรให้มันเกิดผลอย่างมากมายพระองค์เจ้าค่ะชีวิตของลูกเป็นชีวิตที่เบาสบายพระองค์เจ้าค่ะเพราะว่าภาระหนักทั้งหลายงานหนักทั้งหลายนั้นพระองค์ได้ทรงแบกรับแทนลูกพระองค์ได้ทรงทำสิ่งที่ยากแทนลูกเพื่อลูกจะรับพระคุณของพระองค์และรับมรดกส่วนที่เป็นของลูกและดำเนินชีวิตในความครบบริบูรณ์ของพระเยซู ลูกขอบคุณพระเยซูที่พระองค์ทรงยอมตายเพื่อลูก ทำให้ลูกได้รับความชอบธรรมที่มาจากพระองค์ไม่ใช่การกระทำของลูกเองและลูกขอบคุณพระองค์สำหรับพระกายที่ได้แตกหักเพื่อลูกทำให้ลูกนั้นมีสุขภาพดีเป็นของขวัญเป็นพระพรโดยผ่านทางการสิ้นพระชนม์ของพระองค์และลูกขอบคุณพระองค์สำหรับพระโลหิตอันบริสุทธิ์ของพระองค์ ที่พระโลหิตของพระองค์นั้นได้ปกคลุมอยู่เหนือชีวิตของลูกปกคลุมและชำระอยู่เหนือความบาปของลูกพระองค์ได้ทรงชำระลูกให้พ้นจากความบาปและให้พ้นจากคำสาปแช่งเวรกรรมทั้งหลายที่ตกทอดมาจากบรรพบุรุษพระองค์ได้ทรงล้างคำสาปแช่งนั้นออกไปจากชีวิตของลูกลูกอธิษฐานขอบคุณพระองค์สำหรับชีวิตแห่งพระพร และลูกประกาศว่า คำสาปแช่งทั้งหลายไม่มีส่วนในชีวิตของลูกอีกต่อไปไม่ว่าคำสาปแช่งนั้นจะตกทอดมาตั้งแต่บรรพบุรุษยาวแค่ไหนก็ตามลูกอธิษฐานแล้วตัดสัมพันธ์ กับบาปเวรกรรมที่ตกทอดมาจากบรรพบุรุษ ลูกอธิษฐานแล้วตัดสัมพันธ์กับคำสาปแช่งที่ตกทอดมาจากบรรพบุรุษ ลูกปฏิเสธลูกไม่รับสิ่งเหล่านั้นทั้งหมดแต่ลูกรับพระสัญญาของพระเจ้าคือชีวิตที่เต็มไปด้วยพระพรและการทรงสถิตอยู่ของพระเจ้า พระองค์เจ้าค่ะลูกอธิษฐานขอพระเจ้าทรงขยายเขตแดนของลูก ไม่ว่าลูกทำสิ่งใดสิ่งนั้นเจริญแล้วก็เกิดผลขอพระองค์ทรงขยายเขตแดนความเชื่อของลูกพระองค์เจ้าค่ะที่ความเชื่อของลูกนั้นจะเป็นความเชื่อที่ยิ่งใหญ่เท่ากับความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าขอพระองค์ทรงขยายอาณาเขตของลูกในการรับใช้พระองค์เจ้าค่ะที่พระองค์จะทรงขยายอาณาเขตของลูกไปยังสุดปลายแผ่นดินโลกพระองค์เจ้าค่ะและขอพระองค์ทรงขยายเขตแดนอาณาจักรและการครอบครองของลูกพระองค์เจ้าค่ะที่มันจะไปยังสุดปลายแผ่นดินโลกพระเจ้าลูกขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิทธิแห่งการครอบครองในอาณาจักรของพระองค์และในเขตแดนของข้าพระองค์ข้าแต่พระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะลูกอธิษฐานขอการทรงสถิตของพระองค์ขอพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์นั้นสถิตอยู่เหนือข้าพระองค์ทั้งหลายพระองค์เจ้าค่ะ และไม่ว่าเราจะทำสิ่งใดสิ่งนั้นเกิดผลเพราะว่าพระหัตถ์ของพระเจ้าสถิตอยู่กับเราพระองค์เจ้าค่ะให้เราอยู่ในการทรงสถิตของพระองค์พระเจ้าเปิดตาและเปิดใจฝ่ายวิญญาณของเราที่เราจะมองเห็นการงานของพระองค์เปิดหูของเราที่เราจะได้ยินเสียงของพระองค์อย่างชัดเจนไม่มีเสียงอะไรที่จะมาแทรกพระองค์เจ้าค่ะเปิดตาของเราที่เราจะเห็นพระองค์และเห็นการงานของพระองค์เห็นความยิ่งใหญ่ของพระองค์เห็นความรักของพระองค์ได้พระองค์เจ้าค่ะเปิดหัวใจของเราที่จะสัมผัสถึงความรู้สึกของพระเยซูได้ไม่ว่าพระเยซูรู้สึกอย่างไรความรู้สึกของเราเชื่อมต่อกับพระองค์ที่เราจะสัมผัสถึงความรู้สึกของพระองค์ได้ไม่ว่าความรู้สึกใดก็ตามพระองค์เจ้าค่ะขอให้เราได้เป็นส่วนหนึ่งกับพระองค์ขอให้เราเป็นหนึ่งเดียวกับพระเยซูเหมือนที่พระองค์ทรงเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระบิดาพระองค์เจ้าค่ะเราต้องการเช่นนั้นแหละเราขอพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นเจิมทรงสถิตอยู่เหนือเราอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ขอการเจิมอันสดใหม่ที่มาจากพระองค์และให้ผลพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นเกิดในชีวิตของเราพระเจ้าผลทุกผลแห่งพระวิญญาณทุกอย่างจะเกิดผลในชีวิตของเราพระเจ้าเพราะว่าเราคือพระวิหารเป็นที่การทรงสถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ขอชำระพระวิหารนี้ให้สะอาดและบริสุทธิ์พระองค์เจ้าค่ะและอวยพรที่ชีวิตของเรานั้นจะไม่ใช่ชีวิตธรรมดาบนแผ่นดินโลกนี้แต่เราจะมีชีวิตที่อัศจรรย์คือชีวิตที่เต็มไปด้วยสิทธิอำนาจฤทธิอำนาจที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วเราจะทำในสิ่งที่พระวจนะของพระองค์ได้บอกไว้ว่ามีความเชื่อที่ไหนหมายสำคัญเกิดขึ้นที่นั่นคือเขาจะขับผีเขาจะรักษาโรคได้ เขาจะกินยาพิษแล้วไม่เป็นสิ่งใดพระองค์เจ้าค่ะนั่นคือชีวิตที่อัศจรรย์และทำให้เรามีเสรีภาพจากการรบกวนของวิญญาณในโลกนี้พระองค์เจ้าค่ะและสิทธิอำนาจนั้นทำให้เรามีชัยชนะที่อยู่เหนือวิญญาณที่ครอบครองในโลกนี้พระองค์เจ้าค่ะเราอธิษฐานขอบคุณพระเยซูสำหรับชัยชนะและพระองค์ให้เรามีส่วนร่วมในชัยชนะกับพระองค์พระเจ้าเราอธิษฐานและเราขอบคุณพระองค์และเราประกาศชัยชนะของเราจากชัยชนะขององค์พระเยซูจะไม่มีสิ่งใดที่จะทำให้เราล้มลงหรือล้มเหลวได้จะไม่มีสิ่งใดที่จะทำให้การงานของพระองค์ในชีวิตของเราล้มเหลวพระองค์เจ้าค่ะเพราะว่าเรารับชัยชนะแล้วแล้วชัยชนะนั้นมาจากองค์พระเยซูพระองค์เจ้าค่ะลูกอธิษฐานขอปกป้องเราให้พ้นจากสิ่งที่ชั่วร้ายทุกอย่างพระองค์เจ้าค่ะปกป้องเราที่เราจะไม่เป็นหินสะดุดสำหรับผู้อื่นพระองค์เจ้าค่ะเราจะไม่นำความเสียใจไปยังผู้อื่นพระเจ้าเราจะไม่เป็นเหตุทำให้ผู้อื่นเสียใจหรือเดือดร้อนแต่เราจะเป็นเหตุทำให้ผู้อื่นนั้นรับพระพรอย่างมากมายพระเจ้าไม่ว่าเราไปอยู่ที่ไหนที่ที่นั่นจะเกิดผลและเป็นพระพรพระองค์เจ้าค่ะไม่ว่าเราจะทำสิ่งใดสิ่งนั้นจะเกิดผลและเป็นพระพรไม่ว่าเราจะอยู่ที่ใดชุมชนนั้นก็จะรับพระพรพระองค์เจ้าค่ะเพราะว่าพระสิริของพระองค์นั้นติดตามเราไปพระเจ้าแล้วความรักของพระองค์พระเจ้าการเจริญเกิดผลของพระองค์ติดตามเราไปพระเจ้าแล้วมันจะแพร่กระจายออกไปพระองค์เจ้าค่ะตามพระสิริของพระองค์พระองค์เจ้าค่ะและปกป้องเราให้พ้นจากสิ่งที่ชั่วร้ายและการทดลองที่มาจากมารซาตานแล้วมีเป้าหมายที่จะทำให้เราล้มเหลวหรือล้มลงขอพระเจ้าปกป้องเราให้พ้นจากการทดสอบนั้นพระเจ้าเพราะพระองค์ทรงรู้ว่าเรามีกำลังมากแค่ไหนพระองค์เจ้าค่ะและลูกเชื่อว่าพระองค์จะไม่ทดลองเราเพื่อให้เราล้มลงแต่ลูกเชื่อว่าการทดลองที่พระเจ้าอนุญาตให้เข้ามาในชีวิตของเราจะช่วยให้เรามีประสบการณ์กับพระองค์มากขึ้นช่วยให้เราเติบโตและเข้มแข็งแล้วมีประสบการณ์กับพระองค์ในการช่วยกู้ในความช่วยเหลือของพระองค์พระเจ้าเราจึงอธิษฐานแล้วขอบคุณพระองค์พระองค์เจ้าค่ะและเราอธิษฐานประกาศการปกป้องอยู่เหนืออาณาจักรและเขตแดนของเราปกป้องอยู่เหนือทรัพย์สินอยู่เหนือชีวิตของเราปกป้องอยู่เหนือการงานครอบครัวความสัมพันธ์ของเราทุกอย่างพระเจ้าเลือกอธิษฐานในพระนามของพระเยซูเราสั่งทำลายกิจการของมารซาตานทุกอย่างที่แผนงานของพวกมันนั้นจะเป็นโมฆะไปไม่มีสิทธิ์ไม่มีส่วนในอาณาจักรและในสิ่งที่เป็นของเราในพระนามของพระเยซูเราอธิษฐานแล้ว ขับไล่อำนาจมืดวิญญาณชั่วที่มันคอยรบกวนเราพระองค์เจ้าค่ะขอไฟของพระองค์นั้นชำระอยู่เหนือชีวิตและอยู่เหนือทุกสิ่งที่เป็นของเราพระเจ้าที่จะได้รับการชำระไว้ให้สะอาดและบริสุทธิ์พระองค์เจ้าค่ะและขอพระองค์ทรงโปรดยกโทษให้กับเราด้วยถ้าในชีวิตของเราเรายังมีบาปที่ซ่อนไว้จากพระองค์ขอพระองค์ทรงโปรดที่จะเปิดเผยสำแดงโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์และให้เราไวต่อเสียงของพระองค์ให้เราไวต่อความบาปนั้นพระเจ้าและขอพระองค์ทรงช่วยที่เราจะหันหลังจากความบาปโดยสิ้นเชิงเพื่อที่มารซาตานจะไม่สามารถที่จะกล่าวโทษเราได้พระองค์เจ้าค่ะและเพื่อที่มารซาตานจะไม่มีสิทธิ์มีส่วนในการที่จะขโมยพระพรของเราหรือเป็นเหตุทำให้เรานั้นไม่ได้รับพระพรที่มาจากพระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะชำระชีวิตของเราและปกป้องเราในทุกๆด้านพระองค์เจ้าค่ะขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงฟังคำอธิษฐานของเราและขอบคุณที่พระองค์ทรงตอบคำอธิษฐานของเราในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน